Yeah, just in terms of um, the main economic activities of Hat Yai, it's mainly um, trades, transport, logistics, banking, and also as a center for education.
เอ่อสงขลาเป็นเมืองนอกจากกรุงเทพแล้ว เป็นเมืองที่ส่งสินค้ามากเป็นระดับสองของประเทศไทย ปีหนึ่งประมาณแสนถึงสองแสนกว่าล้าน
Mm. Um, Hat Yai um, is kind of the second largest exporter of goods and services in Thailand, um, with sort of net export income around, we'll work out later, สองแสนล้านบาท
Two hundred thousand
two hundred.
million
Yeah, two thousand.
million baht.
Uh, we have the airport, we had the train, we had the uh, sea seaport, and we had the uh, road to export our goods to every country to the world นะฮะ <coughs> แล้วก็พอมันพอน้ำท่วม it got the first and the หาดใหญ่ all the activity will be stopped down will be stopped down for at least uh, two or three days up to four days. So the four days of the activity, all the business will be shut down. Will be shut down. Our electric will be off. Our community will be off. So this is the the the, the damage for the our economy.
Um, how how much damage in terms of monetary losses?
Uh, if we say that <coughs> ถ้าเรามองว่าภาพรวมการค้า เรามี G จี พี พี ของจังหวัดนะหนึ่งแสนแปดหมื่นล้านต่อปี ถ้าเราหยุดไป สี่ วัน ก็เอาหนึ่งแสนแปดหมื่นล้านหาร สี่ วัน นั่นคือของ damage ของ economy ของเราที่จะทำไป
ในจังหวัดสงขลา
เป็นจังหวัด แต่จังหวัดสงขลานั้นนะฮะเมืองหาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในจังหวัด ในจังหวัดหาดใหญ่มีรวมกันสิบสี่อำเภอนะมีอำเภอเมืองถ้าเป็นนครเนี่ยก็มีหาดใหญ่หนึ่งที่และสงขลาหนึ่งที่ สงขลาจะเป็นเมือง positioning คือเมืองข้าราชการอยู่อาศัย เมืองหาดใหญ่จะเป็นเมืองศูนย์กลางของธุรกิจทุกธุรกิจที่ที่ผมเอ่ยถึง เพราะฉะนั้นเวลา damage ที่เกิดขึ้น ผู้ที่จะเสียหายมากสุดก็คือพ่อค้าในเมืองหาดใหญ่
คือตั้งแต่น้ำท่วมสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สิบสอง ไม่เคยไม่ยังไม่ยังไม่มีน้ำท่วมใหญ่ขนาดนี้
เอ่อ
หรือเปล่าคะหรือว่า
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วท่วมแปดชุมชน ปีที่แล้วท่วมปีที่แล้วท่วมแปดชุมชน
ตอนต้น ปีใช่ไหม
The last year ต้นปีมกรา เอ่อท่วมแปดชุมชนนี่คือหมายถึงท่วม แต่ในภาพรวมทั้งหาดใหญ่เนี่ยเกิดการชะงักแล้ว
อืม
เพราะว่าตกใจ เนี่ยตกใจเนี่ยพอตกใจปั๊บหนึ่ง transport มาไม่ได้ เพราะเวลาท่วมเราพูดถึงท่วมหาดใหญ่ แต่หาดใหญ่นี่เป็นศูนย์กลาง สินค้าเนี่ยต้องมาจากมาจาก center of the of the Bangkok, they come from Bangkok and they export to the border. When when we have the the flood, the from the Bangkok cannot come in and we our goods cannot cannot flow up to the other country. มันมันไม่ใช่ว่าพอท่วมแปดจุดแล้วทุกอย่างเดินต่อไม่ใช่ เพียงแต่ว่าที่เหลือนี่ยังไม่ได้ท่วม แต่ธุรกิจเริ่มหยุดหมดแล้ว เพราะทุกคนไม่กล้าสั่งของไม่กล้ามาเที่ยวไม่กล้าซื้อของอะไรธนาคารก็ไม่มีใครมาเบิกเงินทาง activity แล้วเริ่มจะเตรียมพร้อมว่า มันจะเกิดผลได้ขนาดไหน ครับ
แล้วจากการทำงานของเอเซอร์เนี่ยทำให้มีผลกระทบใน เชิงบวกของ เกี่ยวกับทางธุรกิจใช่ไหมคะในแง่ไหน
ธุรกิจ เพราะ เพราะเพราะอย่างนี้นี่แหละ ผมโดดลงไปเป็นประธาน ซึ่งตอนนั้นเป็นประธานยังไม่ได้เป็นประธานหอการค้าที่เป็นรองประธานหอการค้า ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเอ่อเมืองนี้เป็นเมืองเศรษฐกิจ เวลาเกิดเสียหาย พ่อค้าเราเนี่ยจะเสียหายมากกว่าเพื่อน เพราะฉะนั้นผมเลยต้องลงไปช่วย และส่วนตัวเอง ผมก็มีทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนิดหน่อย พอพอมีความรู้ด้านนี้ เลยเข้าไปช่วยกันบริหารจัดการ
อืม
พอบริหารจัดการไปแล้วเนี่ย พอทราบข่าวอย่างนี้เนี่ย ผมก็เอาเรื่องนี้เนี่ยมากระจายผ่านสมาชิกหอการค้า กรรมการหอการค้าทั่วไปทุก sector ของการค้า เขาก็ได้รับทราบว่าสิ่งที่เราทำมาสามปี เราทำเรื่องของให้ชุมชนเขาเข้มแข็ง แล้วก็เราทำเรื่องของกล้อง ซี ซี ที วีให้พ่อค้าดูจากเว็บไซต์เองดูแลเอง
อืม
เพราะพ่อค้า เรื่องสื่อสารเขาเร็วอยู่แล้ว พอเขาเห็นเห็นปั๊บเนี่ยเขาก็ประเมินได้ว่ามันท่วมเมื่อไหร่ สินค้าสต็อกเขาควรเก็บอย่างไร จะย้ายอย่างไร เวลาสร้างบ้านใหม่ควรสร้างยังไง อันนี้คือการพัฒนาของเมือง
เอ๊ะแล้วตอนปีสองเอ่อ
ห้าสาม
ห้า
ที่ท่วมหนักสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ห้าสามห้า แต่ห้าสี่อะค่ะปีปีก่อนตอนต้นปีเนี่ยเอ่อ พวกกล้อง ซี ซี ที วี ติดแล้วหรือยังอะคะจำไม่ได้
ท่วมหนัก ห้าสาม ยังไม่ติด
อ๋อ
ยังไม่ติด
แล้วปีที่ผ่านมา
ที่ติดที่ผ่านมาเอ่อที่ท่วมแปดเขตเนี่ยติดแล้ว
เลยต้อง
ติดแล้วพอติดปุ๊บเนี่ยอันนั้นแหละจะเป็นช่วยให้กับทางหน่วยราชการ
เราได้
ซึ่งในกรรมการของเราด้วยที่เมื่อวานคุยกันมีหกท่านเนี่ยเป็นอนุกรรมการประเมินสถานการณ์น้ำ เขาก็ได้มีแบบเอ่อโมเดลของน้ำใช่ไหมคือที่เราบอกว่า
ค่ะ
น้ำบนฟ้าตกในดิน
ค่ะ
แต่กรมอุตุก็มาข้างล่างข้างล่างก็ชลประทานประเมินซับน้ำก็ช่วยเรื่องวิชาการใช่ไหมเสร็จแล้วก็มองทางวิชาการเสร็จแล้วเขาก็ไม่มั่นใจว่าจะท่วมไม่ท่วมเขาก็เอากล้อง
อืม
ซี ซี ที วี เราเป็น recheck ว่าถ้ามองกองแค่นี้ตรงกับของเขาคำนวณไหมบางสาลาแค่นี้ตรงก็เขาโอเคไหมถ้าใช่ก็ประกาศได้เลยว่ามันจะควรจะท่วมขนาดไหน
งั้นตอนต้นปีห้าสี่เอ๊ะห้าสี่หรือห้าห้าเอ่อต้นปีก่อนนะคะแล้วทางธุรกิจเอ่อทางภาคธุรกิจได้ใช้ข้อมูลจากบนเว็บไซต์หรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ได้คือพูดง่ายๆว่าเอ่อก่อนหน้านู้นยังไม่มีโครงการนี้นะฮะทุกคนก็ตกใจกันพอหน้าฝนก็เฮ้ยเมื่อไหร่ท่วมเมื่อไหร่ท่วมจะสั่งสินค้าก็ไม่กล้าสั่งเพราะพอพอเรายอมรับว่าเราเราตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นศูนย์การค้าก็มีแล้วใช่ไหมเรื่องการสั่งสินค้าเข้ามาเนี่ยถ้าเข้ามาแล้วถ้าท่วมนะโอ้ยเสียหายมากเลยนะเพราะฉะนั้นทุกปีของเวลาหน้าฝนเนี่ยก็จะเป็นเป็น high season ของธุรกิจและการท่องเที่ยว
อืม
พอถ้าไม่มีตรงนี้เรามาช่วยนะเขาไม่มีแบบมีกล้อง ซี ซี ที วี มาเฝ้ากันเองได้เนี่ยฟังจากภาครัฐถ้าเราไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี ภาครัฐก็ยังเป็นห่วงว่าเอ้ยไอ้ที่คำนวณมันแม่นหรือเปล่า
อืม
พอมีกล้อง ซี ซี ที วี ของเราก็เราก็มีตัวตัวจับเซ็นเซอร์ด้วยพอมันแม่นปั๊บเนี่ยทำให้ภาครัฐก็มั่นใจในตัวประกาศทำให้ภาคเอกชนก็มั่นใจเรื่องของเอ๊ะสั่งสินค้าได้ไม่ได้จะเตรียมพร้อมยกของเมื่อไหร่อันนี้ทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นนะการท่องเที่ยวก็มองเห็นภาพการโรงงานจะผลิตสินค้าก็เห็นภาพการธนาคารหรือว่าพาณิชย์ commercial ต่างๆในเมืองก็จะเห็นภาพว่าเอ๊ะไม่ต้องมายกปิดร้านเนี่ยบางทีฝนตกหนักปิดร้านยกเสื้อผ้าก่อนกลัวของหายก็มีนะถ้าอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเห็นภาพชัดเนี่ย
อืม อืม
ครับ We have the tourism from Malaysia, Singapore, Indonesia around one point three million per year come to Hat Yai. Yes.
แล้ว um how how many cameras are are there? Um
Seven,
there's seven cameras.
seven camera. We got a seven camera uh, around the the uh,
Watershed.
watershed, watershed of the uh, Utapao.
Utapao.
Uh, start from the Mongkong. Mongkong is uh, about uh, thirty-five kilometer from here.
อืม
Uh, the, the second one is the Bangsala, about uh, ten kilo, ten kilo.
Um, and when was the cameras up? ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะที่
Uh, we two years already,
Two years already.
two years already. Yes.
แล้วคือทราบไหมคะว่า how how many how many businesses um actually go into the website or use this, the number of people who
Uh, when the first is coming, that day, uh, one one of the January, uh, สองสองห้าใช่ไหมสองห้าห้า
ห้าห้า
เอ่อ that day got a person people go to the our website หนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าคนหนึ่งแสนเก้าหมื่นกว่าคน
About one hundred nine thousand people accessed the website during the floods.
แล้วประชากรในอำเภอหาดใหญ่สามแสนห้า
And even regular citizens, like three hundred thousand or so, were using that website.
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดูในกล้องของเราไม่ใช่เฉพาะคนหาดใหญ่ tourism ก็ดูใช่ไหมแล้วก็ข้าราชการในส่วนกรุงเทพก็ดูแต่พวกซัพพลายเออร์ก็ดูเนี่ยพวกผู้มีอำนาจตัดสินก็ดูดูทั่วไม่ใช่เฉพาะคนหาดใหญ่ดูนะ
And how much how much warning does the C C T V actually give? Like, I mean, for, for a business, for example. I mean,
สามารถเตือนภัยได้สักเท่าไหร่
เอ่อเก้าชั่วโมง nine hours.
Wow.
Yeah. Because of this, uh, our distance from the border, the rain of uh, the rains come down to the the vessel of the Utapao. Uh, the distance uh, from the border of Malaysia to Hat Yai is fifty-five, fifty, fifty-eight kilometers. So uh, the the first of the drop down to the Sadao will come through the Hat Yai almost in uh, twelve hours to Hat Yai. The, the first come here, the water come here. So uh, our C C T V at the Sadao, the, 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 the half, half point, half distance, the, the around twenty-eight kilometers from here. So we can uh, warnings at least nine hours.
From the moment that the rain actually hits the basin เอ่มใช่ไหมคะ
Yes.
คือ
ใช่
จากจุดที่ฝนเริ่มตกถึงพื้นแล้ว แต่ว่าเอ่มมันจะมีการพยากรณ์ forecast ด้วย system อื่นๆก่อนหน้านั้นใช่ไหม
เอ่อ ณชั่วโมงนี้นะสิ่งที่เราทำกันเนี่ยทำ warning system เนี่ยเราใช้งบอยู่สองแสนบาท
อืม
น้อยมากๆนะสองแสนบาทนะเออเราเราได้เงินมาโครงการนำร่องหนึ่งล้านห้าแสนบาท เราลงไปหนึ่งล้านสามแสนบาททำเรื่องของกระบวนการของชุมชนเยอะ เสร็จแล้วมีเงินเหลือสองแสนเราเข้าไปทำกล้อง ซี ซี ที วี เราตอนนั้นหกเจ็ดกล้อง มีของซับน้ำหนึ่งกล้อง Rockefeller ให้มาเราเก้าล้านห้านะเราทำห้ากิจกรรมหนึ่งในห้ากิจกรรมมีกิจกรรมหนึ่งคือ flood model
อืม
flood model พอทำ flood model สำเร็จเรียบร้อยใช้เวลาประมาณสองปีปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีภาพจำลองของเมฆ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะสามารถเตือนภัยได้ที่ผมตั้งใจไว้คือสามวันสามวันแต่ไอ้พูดว่าสามวันนี้นะไม่ใช่หมายถึงว่าสามวันนี้รู้ล่วงหน้าจะท่วม
อืม
แต่บอกล่วงหน้าว่าสามวันนี้เนี่ยสามวันสีเหลืองคืออย่างนี้การจัดลำดับของท่วมเนี่ยในในธง ธงนี้เนี่ยคือมันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองไปแล้ว นะคือถ้าธรรมดาสีเขียว ถ้าเริ่มระวังสีเหลือง
อืม
ใกล้จะท่วมสีแดง ท่วมแน่นอน แดงพร้อมไซเรน นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมว่าเตือนภัยได้ สามวันหมายถึงสีเหลือง ทำได้สีเหลืองคือสามวัน แต่จะบอกสามวัน บอกล่วงหน้าสามวันว่าเป็นไซเรนเนี่ยทำไม่ได้ ถ้าไซเรนเนี่ยทำได้ตอนที่ ฝนมันลงในพื้นแล้ว แล้วก็คำนวณใหม่อีกรอบหนึ่งให้ความแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราบอกสีแดงได้ นะถ้าชัดเจนถึงหม้อกรองแล้วชัดเจนน้อยนอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราบอกได้ ถึงไซเรนอันนั้นน่าจะต่อไปชั่วโมงนี้เนี่ยเราได้แปดชั่วโมงต่อไปน่าจะได้ประมาณไม่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าชั่วโมง
อืม
ความแม่นยำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะความแม่นยำประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น้ำต้องมาถึงบางศาลา
อืม
ถามว่าทำไมต้องบางศาลา คืออย่างนี้ ลุ่มน้ำคลองอุตภเปาทั้งลุ่มน้ำนี่ สองพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร มันอยู่ในความลาดชันนี่อย่างนี้มาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆและหาดใหญ่อยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาฝนเวลาลงปั๊บเนี่ยเราประเมินว่าฝนนี้ตกอยู่สะเดาตกอยู่จางหลนตกอยู่ทุ่งลุงตกอยู่ตรงเนี้ยก็น้ำฝนก็ประมาณลงมาปั๊บถ้าจะให้ชัดเจนว่า ท่วมพันเปอร์เซ็นต์แหละไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลย วัดที่บางศาลาเพราะบางศาลาเป็นจุดที่เริ่มที่เป็นแอ่งกระทะของทุกๆสายมาเช่นถ้าสมมติว่ามาจากทิศตะวันตก มันก็จะมีอ่างเก็บน้ำของลานั่นนะนะแล้วก็ทิศตะวันออกก็มาแล้วก็ทิศเหนือมามันจะบรรจบกันที่บางศาลาก่อน พอบรรจบปุ๊บเนี่ยออกมาเท่าไหร่คือพันเปอร์เซ็นต์แน่นอนหาดใหญ่ท่วมไม่ท่วมรู้เลยว่าท่วมขนาดไหนก็รู้เพราะฉะนั้นบางศาลาเป็นจุดตาย ที่ต้องต้องรักษาไว้แน่นอนเพราะฉะนั้นบางศาลาถึงหาดใหญ่นี่ยังไงยังไงก็มี สามถึงสี่ ชั่วโมงขั้นต่ำๆอันนั้นคือพันเปอร์เซ็นต์ละอันนั้นไม่ต้องไม่ได้สงสัยละ วัดได้ถึงว่ามันควรมันจะมันควรอ่ะมันจะถึงกี่ชั้นก็ยังวัดได้เลย ได้ครับ
ขึ้นนะคะเอ่อมันจะช่วยเอ่อช่วยการทำงานอะไรของคน
เอ่อเรื่องที่หนึ่งถ้าเรา forecast ได้แน่นอนปั๊บเนี่ย เราก็จะบอกชาวบ้านไปเรื่อง land use เพราะว่าในห้ากิจกรรมอีกเรื่องนึงคือ land use เรื่องผังเมือง land use ด้วยเพราะฉะนั้นพอพอเรารู้ล่วงหน้าปั๊บเนี่ยเราจะสต็อกของล่วงหน้าไปก่อน นะโอเคสินค้าเรียบร้อยเรื่องคนเนี่ยเราก็จะบอกคนงานของเราว่าก็มาอยู่แถวๆเรากันแล้วกันแล้วถ้าถ้าท่วมเราก็ทำงานต่อได้ ใช่ไหมแต่แน่นอนนะภายเรื่อง land use ต้องต้องมาว่ากันเยอะ คือคือมันดีตรงนี้ถ้าถ้าเราเตือนภัยได้ล่วงหน้าทั้งสองสามวัน นะถ้าห้าหกชั่วโมงนี้เนี่ยมันยังทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าแน่นอนชัดเนี่ยว่าสีเหลืองได้สักสามวันเนี่ยเราบอก ทางไอ้ไอ้ wages ของเราพวกเนี้ยของเราเนี่ยใช่ไหมให้ให้ย้ายมาก่อนให้ให้หมดหมดห่วงเรื่องของน้ำท่วมของลูกเล็กน้อย ก็มาอยู่ชั่วคราวแถวแล้วไว้ที่สูงหน่อย แล้วคนงานก็ทำเหมือนเดิม
อืม อืม
เราก็จะไม่กระทบ นะอันนี้คือส่วนส่วนตัว
อืม
ถ้าพูดถึง tourism ใช่ไหมเราก็จะพอเรามีชัดเจนว่าเราจะมีการ มีการเตือนภัยชัดเจนนะฮะเราก็สามารถจะบอก ลูกทัวร์โรงแรมก็บอกสามารถบอกลูกทัวร์ได้ ว่าเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไรอย่างคุณอย่าตกใจอีกกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงน้ำจะมา และน้ำจะไปภายในกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอย่างนี้เนี่ยเกิดความเชื่อถือของข้อมูล เกิดความเชื่อถือของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว อันนี้สำคัญที่สุด แต่สิ่งที่เขากลัวมากที่สุด ข่าวลือ ข่าวลือน้ำดีท่วมข่าวลือแผ่นดินไหวข่าวลือนี่เขากลัวหมดแต่เราสยบข่าวลือทั้งหมดได้ มันก็ข่าวสารมาในทิศทางเดียวกัน พอข่าวสารมาในทิศทางเดียวกันปั๊บเนี่ย ทุกคนพูดเหมือนกันหมดนักท่องเที่ยวก็สบายใจเฮ้ยมาประเทศนี้มาอำเภอนี้มาจังหวัดนี้มีความอุ่นใจเรื่องการท่องเที่ยว ใช่ไหมคนที่จะมาติดต่องานเอ๊ะไม่เป็นไรยังทันยังกลับยังทันเพราะว่า คำนวณแล้ว เมื่อวันนี้วันนี้จะท่วมวันนี้ยังไม่ท่วม อย่างนี้มันจะทำให้ทุกอย่าง activity มันจะไม่หยุด แต่แน่นอนเวลามันท่วมจริงๆก็ต้องหยุดชั่วคราวในบาง activity บาง activity ก็ดำเนินต่อได้ นะครับปีที่แล้วนะนะ นายกสมาคมสมาพันธ์การท่องเที่ยวนะมาร่วมมือกับเราทำโบรชัวร์ไปแจกตามโรงแรม ปีนี้ทำเพิ่ม ปีนี้ทำเพิ่มได้ประสานงานมาแล้วทำบัตรใช่ไหมได้ประสานงานมาเรียบร้อยแล้ว จะทำเพิ่มไปแจกให้กับตามโรงแรม ให้นักท่องเที่ยวรู้ว่าดูที่ไหนดูอย่างไรต่างๆ
แล้วตัวนักท่องเที่ยวเองเขารู้สึกเหมือนกับอุ่นใจมากขึ้นไหมคะที่
ก็ภูมิใจมากคือก็ได้เห็นภาพว่าเออมันมีมันมีอย่างนี้แล้วมีนวัตกรรมใหม่ๆนะมาเมืองนี้มีนะ ไม่ใช่คืออุ่นใจมากขึ้นนะว่าเออถ้าเราไม่สามารถป้องกันไม่ให้ท่วมได้ต้องยอมรับนะ แต่ให้นักท่องเที่ยวรู้ล่วงหน้าว่าเมื่อไหร่จะท่วม และนักท่องเที่ยวดูเองได้เงี้ยดีมาก
So to
เอ่อชี้ตายเลยบอกว่าทุกคนแบบ เอ่อออกพร้อมกันหรือทำอย่างนี้พร้อมกันคือมันไม่ได้เพราะว่าในหาดใหญ่เนี่ยมีมีมีคนอยู่อยู่ตั้งเยอะพอๆกัน
ไม่เหมือนกัน คือคอนเซ็ปต์ใหญ่คือเตือนภัย โดยไม่ต้องเตือนภัย
อืม
คอนเซ็ปต์ใหญ่ๆเลย คือคือ warning you without warning you you will see for yourself
So it's more kind of
you will you you can make the decision for yourself
So you can empower
<laughs>
การที่มีภาคเอกชนมาร่วมเนี่ยค่ะคือมีความสำคัญหรือทำให้เอ่อมีความสำคัญหรือทำให้การทำงานตรงนี้เนี่ยเอ่อมันมันมัน
เอกชนเข้ามาเนี่ย ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ยังไงยังไงบ้างอะคะคือ
อย่างไรบ้าง คืออย่างนี้เอ่อเราเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะผมจะผมจะ explain ภาพใหญ่ก็คือว่าเอ่อ local government นะเขาก็มีถนัดของเรื่องของเขานะเอ่อ division of the department ใช่ไหมเขาก็มีถนัดของเขา Academy นักวิชาการเขาก็จะมีถนัดของนักวิชาการใช่ไหม เอ็น จี โอ เขาก็จะถนัดใน เอ็น จี โอ เรา businessman หรือว่าพ่อค้านี่เราก็จะถนัดเรามองถึงเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานนะ law of management เราเอาตัวนี้มามารวมรวมกันว่าคุณถนัดเรื่องนี้คุณทำเรื่องนี้ใช่ไหม Academy ถนัดเรื่องนี้คุณทำเรื่องนี้ Division of Department คุณถนัดเรื่องนี้คุณทำเรื่องนี้ Local Government คุณไปจัดการเรื่องของท้องถิ่นของคุณเราเป็นคนช่วยวางแผนนะเรามาวางวางเรื่อง policy ให้เรามาวางเรื่องของ strategy ให้แล้วเราก็จะมาผลักนะจาก policy to the action plan เรามันเป็นผู้ผลักดันให้นะ
อืม
อย่างนี้ทำให้เกิดความสำเร็จ แต่ก็ยังไม่พอ มันก็ต้องเกิดของความมิตรภาพ trust แล้วก็มี integrate ของข้อมูลใช่ไหมเพราะว่าทำงานเป็นทีมถ้าไม่ integrate เนี่ยมันใช้ไม่ได้ แล้วก็ต้องมี participation การมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงใช่ไหมและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบพูดประจำคือ political relationship management. This is the point very very important for this place. การจัดการความสัมพันธ์ทางการเมืองสำคัญมาก เพราะว่าต้องเข้าใจนะเรามากันหลายที่หนึ่งที่กับหลายคน ความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้นสังกัดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราภายในจัดการมี trust มี integrate มี law of management ใช่ไหมมี participation แต่เรากับบุคคลภายนอก how to manage การเรื่องของ political relationship management this is very very important. This, this is the also is the main point, most of the main point of the success of the development.
อืมลองเอิ่มกล่าวถึงว่าเมืองที่ resilient เนี่ยเป็นยังไง
ความเปราะบาง
ค่ะคือเมืองที่มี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  resilience เอิ่มเป็นยังไงหน้าตายังไงหรือว่าอาจจะมีมี characteristic ยังไงแล้วก็ถ้าเกิดจะส่งเอิ่มข้อความหรืออะไรไปให้เมืองอื่นเนี่ยเอิ่มอยากจะให้ให้คำแนะนำเมืองอื่นที่อาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกัน
เอ่อ ครับ คือถ้าถ้าพูดในสรุปนะฮะ เอ่อ ทุกเมือง จะมีความเปราะบาง ของทุกเมือง นะแน่นอน แต่ความเปราะบางนี้อาจจะไม่ใช่เปราะบางเหมือนกับน้ำท่วม แต่เป็นเรื่องอื่น ถ้าเรามองให้ภาพแบบใหญ่ๆนะแบบแบบเมโทรเนี่ยใช่ไหมก็จะเห็นภาพชัดว่าทุกเมืองก็มีความเปราะบาง แต่ถามว่าคนในเมืองนั้นแหละ ที่มีความสามารถการบริหารจัดการได้เนี่ย ลงมาช่วยทำเรื่องนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเราเรามองว่ามูลนิธิ Rockefeller เนี่ย คือมาจุดประกาย ให้เรา มาชวนคิดในประเด็นนี้ เราก็เอาประเด็นนี้มาเป็นตัวเดินในเรื่อง ใช่ไหมแล้วก็เราก็เอาวิธีการที่เราค้นพบและมองไปทำงานอย่างเงี้ยไปจัดการเรื่องอื่นๆของความเปราะบาง resilience ต่อเพื่อทำ resilience ตรงนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้สำเร็จเนี่ย ผมมีจุดเป้าหมายอยู่สามประเด็น ตามตอนที่ผมทำหนึ่ง สิ่งที่คุณทำนี่เนี่ย ถ้าคุณอยากทำสำเร็จนะ คุณต้องมองว่าเรื่องนี้ที่คุณทำตอบโจทย์ คนท้องถิ่นหรือเปล่า ใช่ไหมเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง มันมันจะกลายเป็นเรื่องของยกระดับเป็นนโยบายได้ไหม ใช่ไหมถ้าไม่ได้ก็ก็จะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอน ยกระดับความเป็นก็คือว่ายกระดับจากที่เราทำให้เป็นนโยบายของเทศบาล ให้เป็นนโยบายของจังหวัดกลุ่มจังหวัดระดับประเทศชาติได้ไหม ข้อที่สองมันทำยังไงต้องไปให้ถึง ข้อที่สามพอคุณทำเสร็จแล้วเนี่ย มันมันต้องเป็นเรื่องของเอ่อถอดเรียนรู้
อืม
เพื่อไปทำอย่างอื่นได้ ถูกไหมเช่นว่าเราทำเรื่อง resilience เรื่องของความเปราะบางเรื่องของจัดการน้ำท่วมได้ แต่ตรงนี้เนี่ยคือคือปลายเหตุ เราจัดการได้ แต่กระบวนการที่เราเดินเนี่ย มันสำเร็จได้ยังไง ถูกไหม เราสามารถเอามาเทียบเคียงมาทำเรื่องอื่นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดตรงนี้เนี่ยเอามาทำได้ทุกๆประเทศทุกๆเมืองได้หมด เพราะเราพูดในเชิงหลักการ ผมมองเชิงหลักการก่อน แล้วค่อยลงไปลึกเรื่องของกระบวนการทำงาน เข้าใจไหม
เป็นคำตอบที่ดี
Um, so every city
แรงบันดาลใจให้คุณสมพรเข้ามามีส่วนร่วมแล้วมามาเป็นเอ่อเอ่อเป็นประธานคณะกรรมการของ เอเซอร์ ค่ะ
เอ่องานนี้เนี่ยจริงๆนะ โครงการนี้เนี่ยมันลงมาที่เทศบาลนครหาดใหญ่ และให้เทศบาลนครหาดใหญ่นี่เป็นผู้ดูแลทั้งหมดโครงการนี้ แต่พอลงถึงเทศบาลปุ๊บเนี่ยเทศบาลนครหาดใหญ่ตระหนักดีว่า งานนี้ถ้าจะทำเรื่องของ climate change หนีไม่พ้นเรื่องของน้ำท่วม ใช่ไหมพอหนีไม่พ้นน้ำท่วมปุ๊บเนี่ยนครใหญ่ก็เข้าใจว่าลำพังเทศบาลนครใหญ่ทำไม่สำเร็จแน่นอน เพราะมันต้องกินกว้างใช่ไหมเพราะฉะนั้น city ของเราตามโครงการเนี่ยเราไม่ใช่หมายถึงเทศบาลนครใหญ่ เราหมายถึงอำเภอหาดใหญ่ เพราะฉะนั้นอำเภอหาดใหญ่ปุ๊บเนี่ยทางเทศบาลนครก็บอกว่าขอเป็นเลขา และเอาเทศบาลข้างเคียงไปรองประธาน แล้วหาใครคนหนึ่งที่เข้าใจเรื่องนี้ และมีตำแหน่งระดับจังหวัดมาเป็นประธาน ทางทางเทศบาลก็โทรมาหาผม ว่าให้ขอให้ผมเป็นประธาน ซึ่งตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะไม่รู้ว่าจะผมเป็นประธานเพียงแต่ผมก็มากรรมการ เสร็จแล้ววันประชุมครั้งแรก ผมจำได้ครั้งแรก ผมไปสายนิดหนึ่งพอดีผมประชุมที่นี่เขาทุกคนนั่งเรียบร้อยแล้ว มีที่ประธานที่เดียว ให้ผมไปนั่งก็บอกว่าที่นี้เหมาะสมสำหรับคุณให้คุณนั่งประธานแล้วก็ทำถึงวันนี้
So yeah, to
แต่คนที่นั่งอยู่นี่เนี่ยเป็นผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับน้ำทั้งนั้นเลย และเราก็เห็นว่าที่ผ่านมานี่เราก็มีศึกษาเรื่องของน้ำท่วมมาก่อนก่อนที่จะมานั่งตรงนี้ เรามองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยช่วยกันได้ แต่ทำไมมันทำกันไม่ได้สักทีใช่ไหมเราว่าเออเราก็ยินดีที่จะมาช่วยกันผลักดัน
Uh, I'll just add, um, our